สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น POK ผู้เล่นฝั่งสีขาวครับ แต้มคะแนน 1,519 พบกับผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน 1,513 ครับ โดยในกระดานนี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าเทียม ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าโยงซ้ายครับ สีแดงครับ เริ่มขยับเรือนะครับ มากดไว้หลังม้า ผู้เล่นฝั่งสีขาวก็ขยับเรือมากดขุนครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือกดสีขาวเช่นกัน ขุนสีขาวหลบตากด สีแดงขยับขุนเข้าป้อมครับ ส่วนฝั่งสีขาวเอาเรือคู่กลางกระดาน สีแดงขยับขุนอีกหนึ่งช่อง สีขาวตามเอาเรือมากด สีแดงครับผมจึงเริ่มกินทำลายหน้าเบี้ยนะครับ โดยสุดท้ายแล้วดึงกินจนหน้าเบี้ยขุนสีขาวเปิดออก สีแดงจึงทิ่มเบี้ยอีกครั้งครับ ฝั่งสีขาวถอยโคน จากนั้นครับผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมทิ่มเบี้ยคู่ขนาน แต่สีขาวไม่กินครับ เปลี่ยนมาเดินเบี้ยคู่ริมที่ปีกซ้ายครับ ฝั่งสีแดงก็กินตอบกลับไป สีขาวก็ใช้เบี้ยกินกลับมานะครับ จากนั้นสีแดงจึงเปิดม้าครับผม ฝั่งสีขาวจึงเอาม้ามาขวางนะครับ พร้อมกับจับโคนตัวปัญหาครับ สีแดงจึงต้องใช้ขุนกลับมาผูก สีขาวพัฒนาโคนเข้ามาครับ ส่วนสีแดงพัฒนาโคนขึ้นไปเช่นกัน สีขาวจึงขยับเรือกดขุนครับ ส่วนสีแดงเอาเม็ดขึ้นไป สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่เม็ดครับ แต่สีแดงทิ่มโคนไล่ม้า ตานี้ม้าขาวไม่ถอยนะครับ สีขาวเอาเบี้ยกินเม็ดครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับ ใช้โคนกินม้าเรือจะรั่วเข้ามานะครับผม ดังนั้นผู้เล่นฝั่งสีแดงจึงปล่อยให้กิน และใช้ม้ากินโต้ตอบกลับ จากนั้นครับผู้เล่นฝั่งสีขาวเปิดม้ากลับไปทางปีกซ้าย ผู้เล่นฝั่งสีแดงเปิดม้ากลับมาทางปีกขวา และสีขาวใช้ม้าตีรุกครับ สีแดงเอาขุนขยับ จากนั้นสีขาวเอาโคนมาต่อโคนครับ สีแดงกินเข้าไป สีขาวครับใช้เม็ดกิน สีแดงจึงเดินมาเข้ามานะครับ จะโจมตีกิน2สีขาวจึงขยับเรือตีรุกครับ ขุนสีแดงหลบไปทางขวา และสีขาวครับเล่นท่ายากครับ โดยการเอาเม็ดเข้ามายืนในจุดนี้ ซึ่งตานี้ครับไม่ว่าจะใช้ม้าหรือโคนกินก็ไม่คุ้มนะครับ หรือจะขยับม้าหนีนะครับผมก็อาจจะเสีย2หรือยังไปใช้การไม่ได้ แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับแก้ด้วยวิธีนี้ครับผม สีแดงเดินม้าไปตีรุกครับ ขุนขาวขยับขึ้นมาชิดม้า สีแดงครับเอาม้าตัวซ้ายหลบไปครั้งที่2สีขาวครับกินโคนเข้าไป สีแดงกินเม็ดครับผม ฝั่งสีขาวจึงใช้ม้าเข้าไปตีรุกคาดเรือ ตานี้สีแดงใช้เรือกินม้า ฝั่งสีขาวใช้เรือกลับมากินครับผม ทำให้ตานี้เป็นการเสียเรือหนึ่งลำเช่นกัน จากนั้นสีแดงเอาเรือกดขุนครับ สีขาวเดินเอาโคนมาบังขุนไว้ สีแดงครับผมใช้เบี้ยนะครับ กินรุกทางปีกซ้าย ทำให้ผู้เล่นฝั่งสีขาวต้องใช้ขุนไปกินเบี้ย และเป็นตาที่สีแดงครับ ตีรุกคาดเอาเรือคืนได้หนึ่งลำก่อน สีขาวจึงเดินขุนนะครับ ไปชิดม้าสีแดง สีแดงใช้เรือผูกนะครับ ทั้งรุกทั้งผูก สีขาวเดินขุนหลบครับ จากนั้นสีแดงกินโคน สีขาวใช้ม้ากินรุกครับ ส่วนฝั่งสีแดงเดินขุนชิดม้า จากนั้นสีขาวเดินเรือมาจับเบี้ยนะครับ กะจะกิน2สีแดงครับผมตีรุกขุนสีขาวครับ สีขาวขยับขึ้นมาด้านบน สีแดงครับขยับม้ามาตีรุกซ้ำครับ สีขาวหลบไปหลังม้า สีแดงครับผมรุกซ้ำอีกทีครับ สีขาวชิดม้าอีก สีแดงตีรุกซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับผม และสีขาวครับพลาดที่เดินไปหลบที่จุดนี้ครับ สีแดงนะครับจึงทำการเปิดรุกครับผม เป็นการรุกคาดเรือ สีขาวต้องจับขุนหลบไปทางปีกซ้าย สีแดงใช้ม้าตีรุกซ้ำอีกทีครับ สีขาวต้องจับขุนไปทางซ้ายอีก คราวนี้สีแดงจึงกินเรือ ดังนั้นจากตรงนี้ขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับ สีแดงนะครับไม่ทำการกินเบี้ยต่อนะครับ เพราะไม่ต้องการให้นับ จากนั้นสีแดงก็เริ่มไล่บี้สีขาวครับ และสีแดงก็ทำการรุกจน